ดาริงหยิบเสื้อในตู้ให้หน่อย
อืมได้ได้ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เกรงใจเขา
ทำไมอ่ะ
ชุดนอนอยู่ ไม่น่าเลยน่าสงสารจริงๆมาพิกงพิการทำงานทำอะไรก็คงลำบากน่าดูเลย
ดาริงเป็นอะไร
ก็นี่อ่ะ เสื้อมันแขนกุดอ่ะ
ดาริงทำอะไรอยู่
ก็อยากเท่แบบนี้มั่งไง
ยังไง
เสื้อกล้าม ไม่น่าจากไปเร็วเลย อายุน้อยแท้ๆรีบจากเราไปไหนก็ไม่รู้
ใครเป็นอะไร
ก็นี่อะดิ ชุดเดท <laughs> ไอ้เตี้ยไอ้แคะไอ้ตัวเท่าลูกหมา
ด่าใครอ่ะ
กางเกงขาสั้น
นั่นอะไรอ่ะ
อ๋อนี่เหรอน้ำอุ่นไง
เอาไปทำอะไร
เอามาให้นี่ไง เสื้อหนาว เอาเฮ้ยเอามิกเอาโซดาน้ำแข็งมาเร็ว เร็วมา
จะทำอะไรกันอ่ะ
นี่ไงเสื้อคอกลม โอ้
ไร้สาระจริงๆเลย เยอะไปปะ
โอ้โหยังเหลืออีกตั้งหลายมุกนะเนี่ย
ยังอีกยังอีกยังอีก เยอะจริงๆ